Present เรื่องการเป็นแบบอย่างที่ดีมีคุณธรรมนะคะจริยธรรมนะคะ ก็สมาชิกในกลุ่มก็จะมี6ท่านนะคะ อย่างแรกเราจะมาความหมายของคุณธรรมก่อนนะคะ พจนานุกรมฉบับ ราชบัณฑิตยสถานพ.ศ. 2525 นะคะ ให้ความหมายว่าคุณธรรมหมายถึงสภาพคุณงามความดีนะคะ ส่วนพระไตรปิฎกนะคะ ได้กล่าวว่าคุณธรรมเป็นภาพของจิตใจกล่าวคือคุณสมบัติที่เสริมสร้างจิตใจให้ดีงาม จะเป็นการเป็นแบบอย่างที่ดีอะค่ะ
หนึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีสอง
มีคุณธรรมจริยธรรม
คุณธรรม
คุณธรรมจริยธรรมเกี่ยว
จริยธรรม
เป็นพลเมือง
คุณธรรมกับจริยธรรมคนละแถวไอ้ขาเดียวกันหรือคนละขา
แยกค่ะอาจารย์
คนละขาค่ะ
คุณธรรมขาหนึ่งจริยธรรมขาหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แบบอย่างที่ดีขาหนึ่งเป็นสามขาที่สี่ล่ะ
เป็นพลเมืองที่เข้มแข็งค่ะ
อ๋อพลเมืองเข้มแข็งห้าค่ะ
ดำรงตนเป็นที่เคารพศรัทธาค่ะ
อ๋อโอเคหมดค่ะ
ต่อไปเป็นจริยธรรมค่ะอาจารย์
โอเคจริยธรรม
ขาที่สอง
ค่ะขึ้นขาที่สอง
ต่อมา ค่ะ ต่อมาเป็นความหมายของจริยธรรมนะคะ ก็พจนานุกรมนะคะ ฉบับ ราชบัณฑิตยสถานนะคะ ได้ให้ความหมายจริยธรรมไว้ว่า จริยธรรมเนี่ยเป็นธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัตินะคะ เป็นศีลธรรมแล้วก็เป็นกฎของศีลธรรมค่ะ ต่อมานะคะ พจนานุกรมลองแมนนะคะ ได้ให้ความหมายของจริยธรรมไว้ว่า เป็นความคิดหรือความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อความประพฤติ แล้วก็เจตคติของบุคคลค่ะ
แต่ตอนนี้กำลังพูดพลเมืองดีอยู่นะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เมื่อเราปฏิบัติหน้าที่เนี่ยได้ถูกต้องสมบูรณ์แล้วก็จะทำให้มันเกิดผลดีทั้งตัวเองแล้วก็สังคมด้วยนะคะ มันจะเกิดได้ยังไงก็ทำให้เราเนี่ยเคารพสิทธิเสรีภาพของคนอื่นมีความกระตือรือร้นมากขึ้นที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาของชุมชนแล้วก็สังคมนั้นมีคุณธรรมจะเป็น พลเมืองที่เข้มแข็งนะคะเมื่อเราเป็นพลเมืองที่ดีเนี่ย เรา ก็จะ มาดูตรงพลเมืองที่เข้มแข็งแล้วนะคะพลเมืองที่เข้มแข็งก็คือบุคคลต้นแบบที่ล้วนแต่ก่อเกิดแรงผลักดันนะคะในการพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาคนอื่นให้เป็นพลเมืองที่ดีนะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆเกมเดิมนะคะ ก็คือให้สแกนเข้าไปนะคะหรือว่า
พี่ชอบซาวมันอะ
อันนี้คือเพิ่งเข้าได้แค่
เคารพตามกฎตามระเบียบครับผม
อ๋อโอเคนึกว่าต้องสร้างกฎสร้างระเบียบให้คนอื่นมาเคารพเรา
ครับผม
ค่ะแล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็ เอ่อ
จะเป็นที่เคารพศรัทธาเขาได้ต้องปฏิบัติตามระเบียบ
ครับผมถูกต้อง
เรียน 8:30ก็เข้า8:30อะไรอย่างนี้ใช่ไหมตามระเบียบอย่างนี้ใช่ไหมเป็นที่เคารพศรัทธาได้ใช่ไหม
ครับผม
เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะอาจารย์ อันนี้ขออนุญาตเริ่มจากระดับโลกก่อนค่ะ
เอาระดับโลกก่อน
ใช่ค่ะ ระดับโลกอันนี้นะคะ จะเป็นรางวัลครูดีเด่นโลกค่ะ
แป๊บหนึ่ง ระดับย่อยมาใหญ่เขาเรียกว่าอะไรนะอุปนัยหรือนิรนัยนะ ใหญ่มาย่อยเนี่ยเขาเรียกว่าระดับนิรนัยหรืออุปนัยนะ
นี่
นิรนัยค่ะ
นี่ละไหนครับ
ใหญ่มาย่อยนะ
ค่ะ
โอเค
ครับ
นี่ไงเพื่อนกำลังพูดระดับโลกแล้วเดี๋ยวอยากไล่เข้าประเทศเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเขากำลังอธิบายแบบนิรนัยอยู่ใช่ไหม เชิญค่ะ
ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ ทีนี้เริ่มขออนุญาตเริ่มจากระดับโลกนะคะ จากที่ค้นคว้ามาอาจารย์ก็ได้พบเจอรางวัลครูดีเด่นโลกนะคะ Global Teacher นะคะ
ในหัวข้อของเรื่องปรัชญาและคุณธรรมสำหรับครูนะคะ ปรัชญาและคุณธรรมสำหรับครูในอันนี้จะหมายถึงว่า ปรัชญาที่เป็นอุดมคติในการทำงานนะคะของครู ก็คือครูเนี่ยในการทำงานครูก็จะต้องใช้ปัญญานะคะ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่คาดหวังไว้นะคะ ก็ ถ้าครูมีปรัชญาแล้วก็จะได้รับอรรถประโยชน์อย่างมากมายนะคะ อันนี้ก็จะสรุปได้ตามข้อดัง
ค่ะ ต่อไปจะเป็นเกม Memory Game นะคะ เป็นเกมประมาณว่าเป็นเกมจับคู่ภาพอะค่ะ ก็จะให้ตัวแทนกลุ่มนะคะ ทั้ง4กลุ่มอะ เลือกตัวแทนมา1คนค่ะ
เอาไป